ปัญหากลิ่นปาก น้ำลายบูด คราบหินปูน เหงือกร่น เหงือกอักเสบ ฟันผุต่างๆจะหมดไปค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บขอนำเสนอนะคะ ยาสีฟัน i-fresh นะคะ เป็นของบริษัท Unilever นะคะ เป็นยาสีฟันเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นนวัตกรรมระดับโลกเลยนะคะ เหนือกว่ายาสีฟันตามท้องตลาดทั่วไปยังไงนะคะ 1 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ มีเทคโนโลยี Aquanize Ion นะคะ สิทธิบัตรจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าน้ำประจุลบนั่นเอง ตัวนี้ค่ะเขาจะทำให้ฟันเราเป็นประจุลบนะคะ คราบหินปูน คราบพลัก เศษอาหาร ขี้ฟันต่างๆ ก็จะเป็นประจุลบนะคะ พอลบกับลบมาเจอกันเป็นไงคะ มันก็ผลักออกจากกันนะคะ เลยซอกซอนทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนั่นเองนะคะ ขอบอกว่าเป็นแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวในวงการยาสีฟันที่มีณตอนนี้นะคะ ส่วนประกอบที่ 2 ค่ะ เขาจะมีสารขัดฟันที่อนุภาคเล็กถึง 10 ไมครอน ตัวนี้ค่ะจะช่วยทำให้ฟันขาวสะอาดนะคะ สดใสนะคะ โดยที่ไม่ทำลายเนื้อฟันแล้วก็ผิวฟันเราเลยนะคะ ส่วนประกอบที่ 3 ค่ะ จะมีส่วนประกอบของสารสกัดแอปเปิลดิบนะคะ ตัวนี้จะลดการเกิดคราบพลักคราบหินปูนนะคะ ลดการเกิดกลิ่นปากได้อย่างตรงจุดนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีส่วนประกอบของฟลูออไรด์สูงถึง 1,000 ppm ซึ่งสูงที่สุดนะคะ ตามท้องตลาดณตอนนี้แล้วนะคะ จึงสามารถช่วยป้องกันฟันผุได้อย่างสุดยอดนั่นเองนะคะ ส่วนประกอบที่ 4 ค่ะ มีส่วนประกอบของชาแอปเปิลมิ้นท์นะคะ เป็นสิทธิบัตรจากประเทศอังกฤษนะคะทำให้เรามีกลิ่นหอมนะคะ สดชื่นนะคะ แล้วก็เย็นสบายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราแปรงนะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยลดการเกิดกลิ่นปากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขณะที่เรานอนหลับนะคะ ตื่นมาก็ไม่เจอปัญหาน้ำลายบูดนะคะ รวมถึงกลิ่นปากระหว่างวันเราด้วยนะคะ เดี๋ยวกิฟก็จะมาแกะหลอดให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหลอดนะคะ ยาสีฟันนะคะของเรานะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีฟอยล์นะคะ กันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันยังคงคุณค่าประสิทธิภาพเต็มหลอดเลยนะคะ ยาสีฟัน i-fresh นะคะ หลอดหนึ่งนะคะ หลอดนี้นะ ใช้ได้ถึง 240 ครั้งนะ ถ้าเราแปรงเช้าเย็นใช่ไหมคะ ก็ตกวันละ 2 ครั้ง แสดงว่าเราจะแปรงได้คนเดียวนะ 4 เดือนนะคะ ตกครั้งละ 1 บาทนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆ เพราะว่าเวลาเราแปรงอะค่ะ เราใช้แค่ตามขวางของแปรงสีฟันเท่านั้นนะคะ ประมาณเม็ดข้าวโพดนะคะ ซึ่งขอบอกว่าใช้ปริมาณน้อยนะทำให้เราประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ กิฟขอบอกค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศและสามารถชำระเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องโอนเงินมาให้กิฟก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจใช้ยาสีฟัน i-fresh นะคะ ขอบอกว่าทุกท่านใช้แล้วเนี่ยจะไม่กลับไปใช้ยาสีฟันที่เคยใช้มาตลอดชีวิตเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจ ทิ้งชื่อนะคะ ที่อยู่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ หรือว่าจะอินบ็อกซ์มาส่วนตัวกิฟก็ได้นะคะ แล้วกิฟอะค่ะจะจัดส่งยาสีฟัน i-fresh ไปถึงบ้านทุกท่านเลยนะคะ